การทำงานของสื่อมวลชนในปัจจุบัน เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแสวงหาข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อนำข่าวสารมาเผยแพร่ให้กับประชาชนทราบโดยทั่วกัน การกระทำของสื่อมวลชนในบางเรื่อง ได้มีกฎหมายห้ามไว้อย่างชัดเจน แต่ในบางเรื่อง กฎหมายก็ไม่ได้เขียนห้ามไว้ แต่สื่อมวลชนยังต้องคำนึงถึงหลักที่ว่าด้วย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของสื่อมวลชน ที่สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน และสังคมช่วยกันกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา เพื่อใช้ในการกำกับดูแลการทำงานของสื่อมวลชน ซึ่งถือว่าเป็นการควบคุมกันเองของสื่อมวลชน หรือที่เรียกกันว่า self regulation การโกหกและการหลอกลวงของสื่อมวลชน อาจเกิดขึ้นได้หากสื่อมวลชนขาดจริยธรรม สื่อมวลชนอาจเสนอข่าวที่ไม่เป็นจริงต่อประชาชนและสังคม เนื่องจากสภาพการแข่งขันทางธุรกิจ หรือจากการเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตนของบุคคลผู้ปฏิบัติงานในสื่อมวลชนแขนงนั้น การเสแสร้ง สื่อมวลชนอาจมีการเสแสร้งทำเหมือนไม่รู้ความจริง แต่อันที่จริงรู้ความจริงดี และนำเสนอข่าวสารเรื่องราวไปทั้งๆที่รู้ แต่เนื่องจากข่าวสารนั้น ประชาชนกำลังให้ความสนใจติดตาม หรือเป็นข่าวที่ขายได้และขายดี การบิดเบือน การบิดเบือนของสื่อมวลชน ต่างกับการโกหกและหลอกลวง ซึ่งไม่มีความจริงอยู่เลย แต่สำหรับการบิดเบือนมีความจริงอยู่ แต่มีการแต่งเติมความจริงนั้น ให้ผิดเพี้ยนไปจากความจริงดั้งเดิม การนำเสนอความจริงครึ่งเดียว เป็นกรณีที่สื่อมวลชนรู้ความจริงทั้งหมดหรือรู้ความจริงสองด้าน แต่สื่อมวลชนเลือกที่จะเสนอความจริงเพียงด้านเดียว อาจเพื่อผลประโยชน์บางประการของสื่อมวลชน หรือของบุคคลผู้ปฏิบัติงานในสื่อมวลชนนั้น การสร้างเหตุการณ์เทียม เหตุการณ์เทียม หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีความเสมือนจริง ไม่เท็จแต่ไม่จริง บางครั้งอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างความจริงกับความไม่จริง บางครั้งมีสภาพที่ไม่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น รายการเกมโชว์ ต้องการให้รายการสนุกสนาน มีบรรยากาศเหมือนการแข่งขันต่อหน้าประชาชนผู้ชมจริงๆ จึงได้นำประชาชนจำนวนหนึ่งมาส่งเสียงเชียร์ในห้องถ่ายทำรายการ เสมือนว่ามีผู้ชมอยู่จริงๆ แต่ประชาชนมานั่งชมรายการเกือบทุกครั้งจะเป็นคนชุดเดิม มีการจ่ายค่าตอบแทนเป็นรางวัลจูงใจ เสียงเชียร์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการกำกับควบคุม ให้สัญญาณโดยพนักงานของบริษัทผู้ผลิตรายการ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผู้อื่น การที่สื่อมวลชน จะแสวงหาข่าวสารเพื่อนำมารายงานนั้น ในบางครั้งอาจไปกระทบต่อสิทธิในชีวิตหรือความเป็นอยู่ส่วนตัวของบุคคลอื่นได้ ในบางกรณีไปกระทบกระเทือนต่อการใช้ชีวิตประจำวันของบุคคล การรุกล้ำความเป็นอยู่ส่วนตัว เช่น การพักผ่อนส่วนตัวกับบุคคลในครอบครัวในช่วงวันหยุด การซ้ำเติมผู้เสียหายหรือเหยื่ออาชญากรรม เหยื่ออาชญากรรม เป็นผู้ที่ได้รับความเสียหาย บาดเจ็บ บอบช้ำ เสียใจ ทุกข์ทรมานจากการกระทำผิดของอาชญากร แต่บางครั้ง สื่อมวลชนเองอาจไปซ้ำเติมผู้เสียหายให้ได้รับความทุกข์ทรมานมากขึ้นอีก เช่น กรณีเด็กหรือสตรีถูกข่มขืน สื่อมวลชนรายงานข่าวอย่างละเอียด แสดงถึงการกระทำของคนร้ายว่าทำอย่างไร ทำให้ผู้เสียหายคิดถึงการกระทำนั้นอีก มีการเปิดเผยชื่อที่อยู่ของผู้เสียหายทางอ้อม ทำให้คนในสังคมรู้ว่าเป็นใคร ทำให้เกิดความอับอาย บางกรณีเหยื่ออาชญากรรมเสียชีวิตไปแล้ว การรายงานข่าวของสื่อมวลชน อาจไปซ้ำเติมความเสียใจของญาติผู้เสียหาย ไปทำให้ญาติของผู้เสียหายเสื่อมเสีย เกียรติยศ และชื่อเสียงได้ การอคติลำเอียง เกิดขึ้นจากอคติ 4 ประการ ได้แก่ ฉันทาคติ คือความพอใจ โลภคติ คือความโลภ โทสคติ คือความโกรธ โมหคติ คือความหลง เป็นเหตุให้สื่อมวลชนเลือกที่จะเสนอข่าวไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ตามความเชื่อและความรู้สึกของตนเอง โดยปราศจากหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องและความเป็นจริงที่เกิดขึ้น การไม่เที่ยงธรรม เกิดจากการที่สื่อมวลชน ขาดสติ ขาดความยั้งคิด ขาดความไตร่ตรอง ขาดการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ขาดความรู้ในการตัดสินใจ ทำให้สื่อมวลชน เสนอข่าวหรือความคิดเห็นไปในทางที่ไม่เป็นธรรม หรือไม่เที่ยงตรง การมีผลประโยชน์ทับซ้อน เกิดจากการที่ผู้ประกอบการสื่อมวลชนเอง มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง และส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนด้วย ตัวอย่างเช่น สื่อมวลชนแขนงหนึ่ง มีหุ้นส่วนในกิจการสถานบันเทิงสำหรับเด็กวัยรุ่น จึงหลีกเลี่ยงที่จะเสนอข่าวสารการเที่ยวเตร่ของเด็กวัยรุ่น หลีกเลี่ยงที่จะเสนอข่าวสารความคิดเห็น กระตุ้นการทำงานของตำรวจ ให้กวดขันจับกุมสถานบริการที่ผิดกฎหมาย หลายครั้งที่สื่อไทยมุ่งเพียงตอบสนองสัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ จนลืมคำนึงถึงคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของสื่อ มุ่งหวังเพียงให้ได้ภาพข้อมูลข่าวสาร โดยขาดความใส่ใจในความทุกข์ร้อน ความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องผู้ที่ต้องสูญเสีย ดังนั้นสื่อจึงควรคิดอยู่เสมอถึงคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของสื่อมวลชน อันพึงจะมีในการปฏิบัติหน้าที่ของตน เพื่อเป็นการเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น